สวัสดีครับผมวีรพันธ์ครับวันนี้ครับเราได้มาสังเกตนะฮะนักเรียนระดับแต่ชั้นม ห้า ครับเขากำลังฝึกซ้อมและก็การแข่งขันเกี่ยวกับ Free Fire นะฮะซึ่งเป็นเกมถนัดของกลุ่มพวกเขาเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเขาเล่นกันนะฮะว่าเขามีทักษะการเล่นแบบไหนนะครับและที่สำคัญคือเราอาจจะส่งทีมพวกเขาเป็นตัวแทนของโรงเรียนครับในการแข่งขันกีฬาโรงเรียนมัธยมศึกษาครับ
ไม่เล่นแล้ว เอา ไม่งั้น มันเล่นไม่ได้
ผมเพิ่งจบ จบยัง อ่ายังไม่จบนะครับใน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 การแข่งขัน ไอ้เราเล่นทั้งหมดกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสาม สาม อ๋อ สามสามก็คือ ก็เป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลด้วยนะครับกับการแข่งขันโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา ครับขอบคุณครับ หายหายแล้ว